เข้าเด้อ ธรรมดา
เอา โอ้ย เว้าแล้วว่าจำปลาแดกเพราะว่า เว้าแนวอื่นเนี่ยก็ พุ้นน่ะ ลาบไก่ ลาบปลา
โอ้ย ลาบไก่ เอาหมกปลา มีจักก่อย หมกปลาก็ก่อย จักปิ้งหมูต้มหน่อไม้ ได้เบิด
ปลาลง
พี่น้องเอ้ย
ปลาลงลี
ปลาลงลี
หมกปลาแดกปลาใหญ่ คืออยู่ดอก แซ่บแซ่บ
ตอนบักใหญ่หนึ่ง แซ่บ นึ่งก่อยพร้อม
กินแต่มันมันละแซ่บ
กินยากแล้วกินแต่เช้า
อ้าย บ่อิ่มคักแท้เนาะบาดนี้เนาะ เอิ้นพยาพานมากินนำล่ะ
อิ่มแต่นี่แล้วมื้อเช้าเนี่ย
คนในไข่
อิ่มแต่เจ้าของแล้ว เอิ้น
หมอคนไข่หมอบเพื่อเพิ่นผู้เดียวเด้บ่ เอ้ย เช้านี้
เอิ้นมากินนำกันติล่ะ ไปไสล่ะ
โอ้ย อย่าไปถามเด้อ
ธ.ก.ส. เพิ่นบ่ทันมา
ไปซอ เขาแน่เจอมันได้แต่ว่า มื้อเช้าไปยืนลองเบิ่งที่ไหนพ่อเขาว่า
อ้าย
มื้อเช้าเพิ่นมาเป็นนี่ เขาจะยืนไว้แล้ว
อยากได้นำเขาอีกละ
ไปเห็นเขาเอ็ดก็เอ็ดนำเขาไป
เขาแล้วเขาก็ได้
เออ ล้นเธอ
อันใหญ่เผ็ดนะ บ่ต้องไปเฮ็ดไผมีพร้อมเพย์ มีอันสมมุติเพื่อก็คนเรานะ ลูกเคยว่า เขาจะไปซอยน้ำท่วมพู้น โอ้ย เอ็ดไว้แล้ว มันทำได้
เขาก็ซอยอยู่น้ำท่วม
น้ำท่วมเขาก็ซอยต่างหาก แต่ว่านี่ก็เขาว่า
อันนี้เขาก็ไม่คนนี้ก็ได้อยู่แล้ว
คนพิการ เห็นไหม เราไปก่อน
เขาบอกไปโหลดเขาได้ออกไป อย่าไปชวนเขา
เลยเห็นเออ
ลูกเขาก็เป็นทหาร
ก็ได้สองเด้งพุ่นตัว ผู้เฒ่าพิการ
สองเด้งแล้วคนพิการเนาะ
โอ้ย มาหลงยังไง
นั่นหลงบ่
นั่นพิการพร้อมนี่แหละ
พิการก็ 800 อันนั้นก็
ไปมื้อเช้านี่ทอดไปก็มี
ไปบ่ มีแล้วที่มื้อนั้นมาที่โมง ที่โมงแหละ
เหรอ
เออ บ่ค่อยจะที่โมงแหละมื้อนั้น
อ๋อ
เท่าใด
มันไปรอบค่ำ เป็นรอบค่ำไว้นะ หากเชงไปหาค่ำ
อ๋อ แล้วขาร่างทะเบียนมันไปนำกันที่เห็น
เขาไปเลยเนาะ
เอา
บ่เลยมันจะได้แบบมันจะได้ไปเอฟ เพราะเอฟมันซื้อเมื่อน่ะ เขาต้องเขาพูดนี่นั่นน่ะนะ ว่ายากอะ ทะเบียนสมรสไว้ เอฟไปเลย โอ้ย เอฟไป
ยาเขาก็มีจักยาดอก เขานำทะเบียนสมรสคนคือหมดมันก็คนละอันเนาะ
เอาไปพ้นแล้ว มีจัก
น่าไปของผู้พ่อไปนำอยู่
นรกแก้ผู้มีไปพระเจ้า มีผู้แก้ไปสิ
มันคอยประทานครับ
ฮะ
หยัง ไม่รู้ฮะ
เยอะเหอะเนี่ย ของร้านชอบเลย
บ่แล้ว
มันก็เยอะนะ
เดี๋ยวผมนอนปรับเป็นเอาเพิ่มมัน
เอาท่าไปได้เพิ่ม
เอาสูด สูด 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 โอ้
สูดเข้าไป สูดเร็วสูด
เครียดเหรอ
หมอลำมัน
หมอลำมันเหรอ
นี่มุกปากกับพวกนั้นพูด
สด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 
แล้วฮะเพื่อนเหมา
โอ้
วิทยุ
ถึงว่าหลำเขา
ดูคนซื้อเขาบ่
อย่างมันกวาดมาเอาแต่ข้างนอก
อันยายกีนั่นแล้วหรือบ่
ข้างนอกเอามาแล้ว
เออเอาอะไรเฮ้ยยายกีซื้ออยู่ ซื้อมาว่ะ จังมือมันจังหูจักว่ามันเถลือวะ
ซื้อเองเอาไปให้เขาเบิ้งเสียเอาล้านเลยนะซื้อล้านเลย
จักเขาเหรอ
แล้วมันจับห้องคือเขา เจ้าหมอหาเขากูไปซื้อเบอร์พวกกู
โทรศัพท์บ่
วิทยุ
วิทยุ
เบิ่งเขาให้ต้นเยอะกระเถิบนี่
ชาวบ้านทำทุกวัน
ต้นนี่กระจาดที่มึงได้เธอเขาก็เอาท่านมาซื้อละอ๋อก็ได้สิทธิ์เขาก็กินมาเมื่อแล้ว
มันทานไม่ไหวได้คู่มือนี่
ทานไม่ไหวได้
เบิดแล้ว
ไม่ได้พอเห่ากับบ่เดี๋ยวได้ทานนะ
อย่าไปโทษวิทยุเลยมันทานไม่ไหว
อืมวิทยุ
แล้วก็หาเก็บเอา
วิทยุ
แต่ว่า
ก็หาเก็บอันเก่า
เอาไปที่มาป้าคุณแต่ว่าเพิ่มมาไหวก็แล้ว
อืม
โตยงพวกกระเถิบพวกก็ห้อยต้นอยู่